สอบติดปลัดอำเภอแล้วเลือกจังหวัดลง ได้ไหมครับ ก็จะตอบว่า เลือกได้นะฮะส่วนจะได้บรรจุหรือไม่บรรจุนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะผมโทนี่ปลัดรบพิเศษครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนี่แหละฮะที่สอบถามมาทางช่องแชทส่วนตัวนะครับ บอกว่าเอ๊ะผมสอบติดปลัดอำเภอแล้วนะครับ แล้วก็มีได้ขึ้นบัญชีรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ เรียกให้ไปรายงานตัว เราสามารถเลือกจังหวัดลงบรรจุครั้งแรกเนี่ย ได้ไหมครับนะครับก็ก็ตามหลักเกณฑ์นะฮะเราสามารถเลือกจังหวัดที่เรามีความประสงค์ที่จะลงได้นะครับ ทางกจนะครับกองการเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราระบุนะครับห้าจังหวัดแรกนะฮะ เรียงตามลำดับนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะฮะถ้าเราได้ลำดับที่ดีๆนะครับลำดับต้นๆเนี่ยเราก็มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะเลือกที่ลงหรือว่าที่บรรจุเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะมี ลำดับนะฮะภาคเหนือว่างที่จังหวัดไหนบ้าง ภาคกลางอีสานใต้ตะวันออกนะครับ มีว่างจังหวัดไหนบ้าง เราก็ระบุนะครับว่าเราอยากจะลงจังหวัดไหนห้าอันดับแรกนะครับ ทีนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นการพิจารณานะครับ ใครที่ลำดับต้นๆก็จะได้ก่อนนะครับ เมื่อถึงคิวเราเผอิญนะฮะ จังหวัดที่เราเลือกนะครับ ลำดับต้นๆไม่มีใครเลือก เราก็จะได้บรรจุในจังหวัดที่เราเลือกนะครับ หรือมีความประสงค์ที่อยากจะลง แต่เผอิญว่าลำดับต้นๆนะฮะ ลำดับต้นๆเนี่ย เขาเลือกไปหมดก่อนนะครับเขาก็จะมาพิจารณาว่าเราเลือกจังหวัดไหนเป็นอันดับสองถ้าจังหวัดที่เป็นอันดับสองเขาเลือกหมดนะครับเขาก็จะมาพิจารณาให้เราบรรจุ จังหวัดที่เป็นอันดับสามก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่ อยู่ในบัญชีรายชื่อนะฮะลำดับสุดท้ายของล็อตนั้นนะฮะที่เรียกให้ไปรายงานตัวก็ เสี่ยงดวงเอานะครับบางท่านเนี่ย ระบุจังหวัดที่ไม่มีในรายการที่เขา แจ้งว่าตำแหน่งว่างนะครับในรุ่นผมนะครับลอง อลองใส่ดูนะครับปทุมธานีนะครับก็ได้ก็มีนะฮะคือในลำดับหลังๆก็ลองได้นะครับลองเสี่ยงดูนะครับ สำหรับผู้ที่สอบติดนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้เลือกนะครับแต่ก็เป็นโอกาสดีนะฮะของท่านที่อยู่ในลำดับถัดไปที่ ไม่ได้ มีรายชื่ออยู่ในล็อตที่เรียกนะครับก็คือท่านก็จะได้เป็นอันดับหนึ่งของรุ่นถัดไปนะมีโอกาสได้เลือกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่กำลังรอเรียกนะฮะบรรจุท่านก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์นะฮะ ได้บรรจุในจังหวัดที่ท่านใฝ่ฝันก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับช่วงนี้งานค่อนข้างจะชุกนะครับก็เลยได้มีโอกาสทำคลิปนะครับมาทักทายพี่ๆเพื่อนๆนะฮะใน TikTok นะครับน้อยนะครับก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ มีข้อมูลดีๆนะฮะอย่าลืม ให้ข้อคิดทางคอมเมนต์นะครับเพื่อที่จะได้มีความรู้นะครับสำหรับผู้ที่ท่านผู้ที่เข้ามาอ่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ